อุ้ยพิมพ์โดนหน้ามึงกูเล็งกัน
ยังค่ะเลยค่ะเลย
อ้าวตายแล้ว
เลยสองฝั่งค่ะโดนหน้าแม่เลยค่ะเด็กจิ๋ว
อ้าวตายแล้วแม่เข้าแล้วโอ้โดนหัวแม่ด้วยค่ะหัว
<laughs> โดนแน่ๆเด็กจิ๋วแรงเกินเด็กจิ๋ว
หัวแม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราจะมารีวิว Bombing Bombing Balloon ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนั้นมันอันวันก่อน Ball Shoot อ่า Funny Game Ball Shoot Activate ก็คือแปลตรงตัวก็คือที่ยิงลูกบอลนั่นเองหนึ่ง
มีสองคนแข่งกันค่ะใครยิงคะแนนมากกว่าคนนั้นชนะ
สองด้าน อ๋อ โอเค งั้นประกอบเลยค่ะ ประกอบเลย ดูท่าทางจะไม่ยากเท่าไหร่ อันนี้ซื้อจากไหนคะป้าป๊า
เมืองจีนค่ะ
AliExpress อีกแล้วนะคะ
จริงค่ะนี่ค่ะเด็กจิ๋วประกอบไปแล้วนะคะในกล่องก็จะมีใบบรรทัดมาให้สองอันแล้วก็มาประกอบ
ไม่ใช่แม่บรรทัด ไม่ใช่ มันต้องอยู่คนละฝั่งแกะออกเลยเอาไปเกี่ยวเป็นอันเดียวกันเฉยเลย
อ้าว
อ่ะแล้วมีลูกบอล
มีลูกบอล
อ่า แล้วมีถาด แล้วก็มี
ให้เลือกว่าฝ่ายไหนจะอยู่สีไหนจริงๆเขาอยู่สีฟ้าค่ะ
ใช่แล้วก็มีไอ้ตัวนี้เหมือนเป็นเขาเรียกอะไร เป็นแป้นมันนะคะเอาไว้ให้ลง แล้วอันนี้ก็เป็นป้าย อ่ะต่อเลยค่ะ
อ๋อเขาให้ลงในนี้เหรอคะเขาให้ลง่
ใช
โอ้ย
อันนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไม้บรรทัดของน้อง Prim เนี่ยที่น้อง
ค่ะ
Prim มาเป็นไม้บรรทัดมาติดตรงนี้ค่ะ ติดยังไงคะ
นึกว่าเสียบตรงนี้ไม่ใช่เหรอคะ
ติดอย่างนี้ค่ะ
นึกว่าเสียบตรงนี้ซะอีกค่ะ
อย่างนี้ป๊าป๊า ไม่ใช่ค่ะ เสียบอย่างนี้ นี่ เพื่อที่ว่าเวลาลูกบอลมันเข้าอย่างนี้ไง
อ๋อ
อ่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะลูก
มาทำให้นะ
เสียบตรงนี้เสียบตรงนี้
อ้าวไม่เห็นมีเครื่องยิงเลยแคมุน
อ๋อเออจริงด้วยอ่ะ พิมพ์เครื่องยิงอยู่ไหนคะ
ของมาไม่ครบอีกแล้วไม่น่าเด็กจิ๋ว
ทำไมมีแค่นี้อ่ะ อ๋อเครื่องยิงมีอยู่ <laughs> เอาออกมาไม่หมด
ตกใจนึกว่า
มันติดอยู่ข้างล่าง โหเอ้ย อ่ะนี่นี่ใส่อย่างนี้ค่ะ ยกขึ้นมานิดนึงแล้วก็กดลงไป ไม่โนโนโนเอาคว่ำเลยค่ะเดี๋ยว อย่างนี้อย่างนี้ มันจะมีลิ้นของมันเห็นไหมลูก
เร็ว มีคนละสิบสองลูกครบค่ะ
อ่ะซ้อมก่อนค่ะให้ซ้อมก่อนค่ะค่ะ
อ่ะซ้อม อ่ะ โอ้โห
อุ้ยเด็กจิ๋วอยู่ที่ไหนฮะ
ยิงไปนู่นเลยค่ะ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวซ้อมพิมพ์อย่ายิงแรงเกิน เดี๋ยวต้องซ้อมก่อน
เบาเกิน
อ้าวเออเอาแม่ก็เลยไปนู่นแล้วอู้
วันอันตรายมากค่ะเกมนี้ค่ะเด็กจิ๋ว
อ๋อ อ่ะได้แล้วสิบคะแนน
โอ้ยเด็กจิ๋ว
พิมพ์
<laughs> แรงเกิน
อันนี้มันควรจะสูงขึ้นไปวันนี้นะคะ เออได้แล้วสิบคะแนนเหมือนกันอ๋อมันมีเล็งได้สมมุติว่าเราจะคะแนนอื่นเราก็หมุนนิดนึง
เออ ต่อไปเป็นการแข่งขันค่ะแคมุนแข่งไงคะแข่ง
เราจะจับเวลาเป็นเวลาหนึ่งนาทีค่ะใครเข้าพอหนึ่งนาทีปุ๊บต้องหยุดหยุดแล้วก็มาบวกกันว่าใครได้คะแนนมากที่สุดใครชนะจะสามารถลงโทษอีกอย่างหนึ่งยังไงก็ได้สั่งให้ทำอะไรก็ได้ หนึ่งสองสาม
เริ่ม
เริ่มค่ะ อุ้ยพิมพ์โดนหน้าอุ้ยโอ้โหเล็งแบบ
ยังค่ะเลยค่ะเลย
อ้าวตายแล้ว
เลยสองฝั่งค่ะโดนหน้าแม่เลยค่ะเด็กจิ๋ว
อ้าวตายแล้วแม่เข้าแล้วโอ้โดนหัวแม่ทำไมเข้าหัวแม่
<laughs> เด็กจิ๋วเร็วๆแคมุนเข้าไปแล้วนะ เด็กจิ๋วเบาหน่อยอย่ายิงแรงเกินลูก เบาหน่อยเบาเกินเด็กจิ๋ว
โอ้ยแม่เข้าอีกแล้ว
แคมุนไปสองแล้วเด็กจิ๋วโดนแน่ๆเด็กจิ๋วแรงเกินเด็กจิ๋ว
หัวแม่นี่ถ้าถ้าหัวแม่ได้ร้อยแต้มนี่พิมพ์
ขึ้นหลังคาไปแล้ว เร็ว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 เด็กจิ๋ว
นี่พิมพ์จะได้แบบว่าเยอะมากนะคะ
เร็วค่ะเลยไปอีกแล้วต่อแล้วเด็กจิ๋ว
โอ้ ยโดนหัวแม่ตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วได้เด็กจิ๋วได้แล้วค่ะ
สี่สิบ
ได้คะแนนเยอะที่แคมูนเยอะแล้ว
โอ้ได้สี่สิบเลยอ่ะ
เด็กจิ๋วได้สี่สิบค่ะ
โอ้ตายแล้ว
ตายแล้วแคมูนเอ้ยดูเด็กจิ๋วสิ แคมูนเด็กหยุดค่ะหยุดหยุดหยุดค่ะหยุดหยุด
เดี๋ยวทำไมน้องพิมได้สี่สิบสามลูกเลยอ่ะ
ก็เขาเล็งไปที่สี่สิบแคมูนเล็งหรือเปล่า
ไม่แรงเลยยิงอย่างยิงอย่างเดียว
แคมูน
ตายแล้วอ่ะ โดนลงโทษเลยอ่ะแม่
ชัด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 อ่ะ
แม่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ โอ้โหน้องพิมพ์สามลูกก็ร้อยยี่สิบเข้าไปแล้วว่ะ
นะครับตัวของเด็กจิ๋วได้กี่คะแนนครับ
เนี่ยน้องพิมพ์สามลูกก็ร้อยยี่สิบละร้อยสี่สิบห้าแม่ได้เก้าสิบทั้งทั้งที่
เก็บหมด
อืม
ลูกพิมพ์แม่เยอะกว่า
เด็กจิ๋วคะตกลงลงโทษอะไรครับบนคะ
ตบปากห้าครั้งค่ะ
ตบตักห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อย่างเงี้ยเหรอคะ
จบหนูตบไปแล้วไงคะ
อ๋อแค่นี้เหรอคะคือพิมพ์มาตบตักแม่
อุ้ย
โอ้โหง่ายมากเลยแพ้อีกแพ้อีกอันนี้นะคะเวลาจะเอาลงอ่ะเราก็กดมันอย่างนี้ค่ะแล้วมันก็จะร่วงลงมาค่ะ
อ๋อนับซิลูกครบไหมคะ
อ่านับซี่ครบสิบสองไหมคะ
ต่อไปป๊าป๊าขอท้าชิง
เฮ้ย
ผู้ชนะหน่อยค่ะ